หลวงปู่เดือนชัย เขียนทีไรออกทุกที งวดประจำวันที่ 1 กันยายน พศ 2563 สวัสดีค่ะ มาเฟียชาแนลค่ะ ช่องสำหรับคนชอบตัวเลขนะคะ นอกจากสมญานามที่ได้รับนะคะว่านั่งคันไหนออกคันนั้นทุกทีไปค่ะสำหรับหลวงปู่เดือนชัยธรรมาวิจโยค่ะ ก็ยังมีคนให้ฉายาเพิ่มเติมอีกนะคะว่าเขียนทีไรออกทุกทีค่ะ ซึ่งในครั้งนี้ค่ะ ลูกศิษย์คนสนิทค่ะได้นำวัตถุมงคลค่ะ ซึ่งก็มีไอ้ไข่นะคะ แล้วก็เป็นผ้ายันของไอ้ไข่ค่ะนำมาให้หลวงปู่เดือนชัยนะคะ ได้เจิมค่ะ เพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคล แล้วก็เพิ่มความขลังให้มากขึ้นด้วยค่ะ แต่ว่าครั้งนี้ค่ะ การเจิมวัตถุมงคลของหลวงปู่เดือนชัยค่ะ มีความน่าสนใจอย่างยิ่งค่ะ น่าสนใจอย่างไรจะมีตัวเลขมาฝากเราหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปในการเจิมไอ้ไข่กันค่ะ
ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครหนึ่งเดียว number one
เบ้ย
พัดลม
ทักแชทเลยนะครับ
ฮะ
ทักแชทเลย
ฮะ ของแท้ต้องเป็นอย่างนี้ ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครหนึ่งเดียว number one โกอินเตอร์ปรยัตุสมิริยะปรมานาริยเตมหาราบมัตโตมรยติ <coughs> ว้าวซิมิกรยโตโมกรยโตนำโชคนะคะกรมาตุยไม่ใช่ไข่นุ่ยนะคะนำโชคบุญยฤทธิ์อัศมิดัมปรพันดามุกรมาแต่แม้กรมาต่อ พ่อผมภาคเคียงกายรมาตายลูกชายแก่ผาวเงินมาอาอุมาอาอุมุกุรุกะมุมิมานโตตลอดเนี่ยมันนะ ตุตุ จิปัตโต เพียง Cittamanato tomo nami ma ariyanto same devato ma devā diveti me devā namo devā timi timi amo simi. Caraṇavadi pariyanto samme tivā cimo te ma to to te te ma to tama to mi ma namo. Iti me tamam khayham muni mana munna buddho ceva samme namo namo nami nama. Adhipato dhamme divāto buddho tativanā tivaso namo divāto manama divanto o timi timi nama do tiya niyamo to ma ton devatato dhamme devā tuta me name te pom ong in เทวดามุนังกา มาปลุกเสกโบเลวะเตเกกมกราดัมมะกุยมุยกะละมะตุนบุญญาลิสร้างสุรสุดาทิธรรมวิจโยนะโมโตสุมโตกนำโชคโกกมกตัม หารมโตกนำโชคโกกมกายาตเวสเมนะโมนะโมนะมีนะมาปุตัมมังกรัมมุน อุนมรยสามุนา มนาโตสเมเทวาอุมมาโกมะโมนิมิติวาโสนะโมเทวา โอมะมะวะลาโสเมนะโมอัตโตอิโตอิติปิโสภะคะวานะโมเทวาอุวาอินุนินะมานังโกดาบาจี อีพออีแมมุนะมะเตระยะโตสเมเทวาโอมาริวาติมิติมิอโมลินนังกังโกนะโมนะมินะมานะจาริติยโตยโต สารินังอริวัตาวังการโยโตสเมนะโมเตวสามังกัสสังกลีวัดปุนังโกมะเกาบเมนเฮาบักไข่นุยกุยมังการมะเตียน ปารมาตาสุมาตุดุปูนุนบุญญาลิสางสุรสุดาทิธรรมวิจโยธรรมสาววงกมงติ่งวิงโกมะโกมะมาติวสเม พาดามการุยวาโคมกาคัมเมธาคัมสุทาวงกโดยโจยมวยอันสามาเนมากิวโรกนำโชคโกกมังการมตอกสังทองกองมังกติ ภัยกันละภัยทองกองมังกโตโซนามัติอินโมเตบารมาติบารมีนะโมเตวติศักดิ์สิทธิ์บรรณกโตศักดิ์สิทธิ์อริยันโตศักดิ์สิทธิ์นะโมนามีนะมา <coughs> สาเสเมเดวันตนโมกาเยเวสารนังโก Marayasmi Imaravayana makarana me devarājo samanamana om maraya deva sama deva sathan pulavaka deva deva devasmi devada tumalayaso namo nami nama om parayanti varanto sabbe deva tumi ananto sabbe deva u a i nami nama na ca riti palankanto sabbe deva Namo teva timi nama nama namo tivi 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 arahanto sa om maravarayanti om maramana mana om makaramanato om makarivasa namo.
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ดูคลิปไปแล้วค่ะ ใครตาดีเห็นเลขที่หลวงปู่เดือนชัยเจิมลงในผ้ายันต์ของไอ้ไข่บ้างหรือเปล่าคะ สำหรับแอดมินนะคะ แอดมินมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาส่องดูกันชัดๆ อีกทีนึงค่ะ ชุดตัวเลขในผ้ายันต์ไอ้ไข่นะคะ ที่แอดมินเห็นนะคะ จะเป็นชุดตัวเลขดังนี้ค่ะ มี 764 765 512 726 124 และ 928 ค่ะ ค่ะ นี่เป็นชุดตัวเลขที่แอดมินเห็นนะคะ ส่วนใครจะเห็นเป็นอย่างอื่นนะคะ คงต้องแล้วแต่ดวงของแต่ละบุคคลค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามมาเฟียชาแนลค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ